สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 10 โมงเช้าแบบนี้กับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้เราจะมีก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้พริกสดมาฝากท่านผู้ชมกันครับแต่ก่อนที่จะไปทำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญหน่อยนะครับสำหรับเราครับแล้วก็สำคัญสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยครับที่จะได้เห็นสูตรของรายการยอดเชฟไทยครับแล้วก็จะไปทำตามได้หรือใครก็ตามนะครับที่ได้ดูคลิปโปรโมทไปแล้วว่าเสาร์นี้อาทิตย์นี้มีอะไรแล้วซื้อของเตรียมไว้เตรียมเลยครับมาดูเลยครับเซี่ยงไฮ้ได้มาแล้วเนี่ยผมแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับตั้งน้ำเอาเดี๋ยว น้ำน้อยไปน้อยใส่สักอีกหน่อยนึงนะครับจะได้ท่วมเส้นเวลาเราลวกครับฉะนั้น เราเปิดไฟไว้เพื่อที่จะทำให้เส้นให้น้ำเดือดเปิดไฟแล้วเส้นจะเดือดได้ไงใช่ไหมครับเตรียมผักก่อนครับก่อนที่จะไปเตรียมหมูนะครับขิงครับ ซอยบางแบบนี้เลย ซอยเส้นๆบางๆไว้เลยนะครับ ได้แล้ว จานไหน กระเทียมครับ สับครับ ทุบบุบเมื่อกี้นี้ให้กลิ่นหอมหน่อยนะครับแล้วก็ ลงมือ ใช้คมมีดสับๆให้ละเอียดครับ โอเคได้แล้วนะครับเก็บเข้าอยู่ในจานครับ ทีนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีครับ ผมตัดรากเขาออกก่อน แยกกันนะครับต้นหอมก่อน โอเคซอยไว้เลยครับ เก็บไว้นี่ ผักชีครับ ในระหว่างเดียวกันเนี่ยถ้าท่านผู้ชมทำตามไม่ทันเนี่ยเส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยแช่น้ำไว้ล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับพริกชี้ฟ้าเขียวครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกขี้หนูพริกขี้หนูเนี่ยผมซอยแล้วเดี๋ยวผมหั่นไว้ที่หลังไม่ต้องลงไปในซอสเพราะเดี๋ยวซอสเราเนี่ยเกิดเราบอกว่ามันจะเผ็ดเกินไปนะเด็กๆกินจะไม่ได้แต่จริงๆพริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ ก็ ลองดูของไม่เผ็ดหรือจะใครจะไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พวกพริก bell pepper อย่างนั้นก็ได้นะครับนี่ผ่าครึ่งเอาเม็ดออกซะหน่อย ก็เอาเม็ดพริกออกซะหน่อยครับ น้ำจะเดือดแล้ว รอสักครู่อย่าเพิ่งเดือดตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวล้างน้ำเลยดีกว่าจะได้เม็ดออก บอกว่าอย่าเพิ่งเดือดอย่าเพิ่งเดือดรอแป๊บนึง นั่นอันนี้หม้อนี้ดีนะเดือดแล้วเดือดเลยนะ ดูสิรถไฟมันยังเดือดเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ มันพริกก่อน โอเค รอสักครู่รอสักครู่ แดงไปแล้วแดงเสร็จแล้ว โอเคเรียบร้อย พริกเขียวพริกแดงเรียบร้อยเอาละมาถึงเขียงนี้ครับหมู นอนเหมือนกันครับหั่น ชิ้นใหญ่หน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะนับหมูครับ กับกระทะหมูผมเลือกใช้สันในนะครับ จะได้สุกเร็วแล้วก็นุ่ม โอเคหมูได้ครับทีนี้กระทะผัด น้ำมันหน่อยเลยครับ น้ำมันเมล็ดคาเมเลียนะครับของ พัดพัดครับ ที่ทนความร้อนแล้วก็มีโอเมก้า 9 นะครับช่วยลดไขมัน เสียเพิ่มไขมันดีอยู่ในร่างกายแล้วครับลองใช้อย่างนี้ดูเอาละครับผมใช้ขิง ลงไปนะครับผมใช้ กระเทียมลงไปครับ ของเขียวเก็บไว้ที่หลังเลยของเขียวของแดงเก็บไว้ที่หลังของขาวใส่ลงไปก่อนเลยครับผัดผัดเลย โอเคสำคัญคือ นี่ ผมใส่ไปใน น้ำของเราด้วยครับเพราะเราลวกเส้นจะได้เงาเงาสวยๆครับ เอาละครับ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว กระเทียมขิง หอมแล้วครับผมก็จะใส่หมูลงไป ตอนที่ใส่นี้ลดไฟนิดนึงครับ พยายาม คั่วให้เข้าไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆสุกครับ ครับทำหมูให้สุกก่อนเครื่องนี้เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวผมมีนะอ่ะ เส้นเซี่ยงไฮ้เราก็ต้องมีตะกร้าตะกร้าว่าตะกร้อลวกโอ้โหมาแล้ว อ้าวเส้นมาเส้นเซี่ยงไฮ้ครับ ก็ ต้มเส้นให้เขาสุกหน่อยครับ อย่าลืมนะครับผมอยากจะให้เขาเหลืองหอมบนนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกสดของเราลงไปในกระทะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เอาครับหมูเราหอมแล้ว เส้นเซี่ยงไฮ้เราก็ใกล้จะสุกหมูหอมผมใส่ซีอิ๊วลงไปครับ ใส่น้ำมันหอยหน่อยครับ แล้วก็ขอพริกไทยครับไม่ต้องมีหวานแต่ให้หอมเฉยๆครับนี่ ปิดไฟไว้ก่อนครับ เส้นเซี่ยงไฮ้เรา yes โอเคน่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ ผมไว้ตรงนี้ก่อนรอให้เขาสะเด็ดน้ำหน่อยครับส่วนหมู เอาออกมาได้แล้วครับ น้ำครับ โอเค โบนิดหน่อยหมูเราเตรียมตรงนี้ ใส่รวมไปเลยนะครับ พริกลงไป ผมมีซีอิ๊วใส่ลงไปครับเมื่อกี้นี้หมูเราปรุงรสแล้วนะครับมีน้ำมันหอยลงไปครับ น้ำตาลครับนิดหน่อย พริกไทยครับนิดหน่อยโอเคผมใส่น้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ แป้งมันครับ โอเค ครับ ผมใส่แป้งมันลงไปในส่วนผสมของเราตรงนี้เซี่ยงไฮ้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยครับ ใส่ลงไปมีน้ำมันนิดหน่อยนี่ ในกระทะของเราครับ ผมก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นพริกสดนะครับต้นหอมผักชีปรุงรสเรียบร้อยลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดลงไปครับไอ้พวกที่เราเป็น คราบไม่ไหม้แบบนี้ก็ นี่ครับเอาออกมาจากกระทะให้หมดเห็นไหมครับแป้งมันเราเริ่มเหนียวแล้ว ชิมหน่อย เอาแค่แป้งมันจับตัวนี้พอนะครับเรียบร้อยครับ โอเค นี่เลยครับพริกของเราครับที่ผมจะเพิ่มโดยความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับ หยิบมาสัก2 เม็ดเลยแต่ว่าใส่ซะหน่อยก็ได้ครับนี่ นี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้พริกสดครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมแล้วครับนี่ซอสมา ซอสที่เราบอกว่าเราเพิ่มความเหนียวของเขาด้วยแป้งมันนะครับแล้วก็มีหมู ความหอมนี่หอมมากๆทีเดียวนะครับหอมขิงพริกสดที่เราใส่ลงไปเนี่ยตัวหมูเนี่ยเราผัดจนสุกได้ที่นุ่มอยู่กับซอสด้วยนะครับและตัวขิงเนี่ยทำให้เพิ่มความเค็มจากตัวซอสนิดนึงความหวานหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็พริกไทยโอ้โหลงตัวเลยครับส่วนเส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ย มันมีกรุบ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 หน่อยไปด้วยกันดีแล้วครับกับซอสที่นุ่มๆที่เวลาซอสเราราดไปเนี่ยเส้นก็จะเคลือบไปด้วยซอสโอ้โหต้องลองนะครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนความเป็นไทยจริงๆขอออกจีนหน่อยๆผมก็เลยใส่ความเป็นไทยด้วยการใส่พริกมากขึ้นนะครับแต่ใครไม่ชอบหมูเป็นกุ้งได้เป็นปลาหมึกได้เป็นไก่ได้ทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับเอาละท่านผู้ชมครับเรียกว่าวิธีการขั้นตอนเทคนิคต่างๆเต็มเอียดอยู่ในนี้เลยครับแต่ท่านผู้ชมครับกดแชร์กดไลค์ให้พวกเราได้เห็นกันเยอะๆครับใครที่อยากจะมีไอเดียนะครับอยากจะให้รายการยอดเชฟไทยทำอะไรเนี่ยลองเขียนคุยกันได้นะครับทาง LINE แอดนะครับยอดเชฟไทยแล้วก็ Facebook ครับก่อนที่จะมาพบกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีคลิป วิดีโอสั้นๆนะครับเป็นโปรโมทก่อนตามดูนะครับแล้วเก็บรายละเอียดของเครื่องผสมเครื่องปรุงนั้นแล้วก็มาทำร่วมกันวันเสาร์วันอาทิตย์ 10 โมงเช้าเอาละครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ